วันเพ็ญเดือน12ลอยลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่ง โอ้ยเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย โอ้ยตบมือให้ครูฟ้าด้วยครูฟ้าเปิดให้เด็กๆฟังใช่ไหมคะโอ้ยเยี่ยมมากๆเลยร้องได้ด้วย เด็กๆคะวันนี้คุณครูมีกล่องปริศนามาให้เด็กๆดูด้วยนะ เด็กๆได้สังเกตหรือเปล่าว่าเช้านี้ที่ห้องเรามีอะไรเพิ่มเติมมานะ เปลี่ยนแปลงขึ้นน่ะมีอะไรเด็กๆสังเกตหรือเปล่า มีอะไรคะเด็กๆหลับตา คุณครูเด็กๆลืมตาได้ค่ะ อุ้ย นี่เมื่อเช้าใครสังเกตบ้างว่าห้องเรามีกล่องเพิ่มมา เด็กๆอยากรู้หรือเปล่าว่าข้างในนี้คืออะไร อยากรู้ แต่ว่าคุณครูจะให้คนที่นั่งเรียบร้อยเนี่ยออกมาลองสัมผัส โอ้ แต่ว่ายังไม่ให้บอกเพื่อนๆนะว่าข้างในคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกัน เอ๊ะอุ้ยใครอยากมาสัมผัสบ้าง อุ้ยอะไรอยู่ในนี้อะ งู <laughs> อุ้ยเด็กๆคิดว่าน่าจะเป็นอะไรนะ แมงสาบไหนใครอยากมาสัมผัสยกมือ
กระทง
หนู อ่ะน้องจูนจูนมาก่อนแต่ว่าอย่าเพิ่งไปบอกเพื่อนนะคะอ่ะน้องจูนจูนมา โอ้ยมาลองสัมผัสดูห้ามแอบดูนะให้สัมผัสได้เฉยๆไอหันหน้าไปหาเพื่อนๆโอ้ยเป็นยังไงคะเป็นยังไงคะเอ๊ะรู้ยังว่าน่าจะเป็นอะไร รู้ยังคะ อ๋อ โอเคไปนั่งนะคะ นี่ไม่บอกว่าข้างในคืออะไรไหนใครอยากลองมาจับบ้างคะ โยชิก่อนโยชิยกมือโยชินั่งเรียบร้อยด้วยโอ้ยเรียบร้อยด้วยห้ามแอบดูด้วยนะเอามือล้วงเข้าไปค่ะ โอ้ยหันหน้าไปหาเพื่อนอุ้ยตื่นเต้นไหมคะข้างในคืออะไรรู้จักไหมคะเนี่ยไหนลองกระซิบบอกคุณครูสิคะน้องคิดว่าข้างในคืออะไร อย่าไปบอกเพื่อนนะคะเงียบๆไว้นะ นี่ เพื่อนรู้แล้วนะเพื่อนรู้แล้วนะ ไหนใครอยากรู้อีกคะน้องต้องนั่งเรียบร้อยนะใจแอนนั่งเรียบร้อยมากเลยใจแอนนั่งนิ่งมากเลยเก่งมากเลยค่ะมา เฮ้ยแต่ว่าน้องห้ามพูดเสียงดังนะเดี๋ยวเพื่อนรู้มาค่ะมาค่ะ มาค่ะ เฮ้ยกลัวเหรอเฮ้ยน้องกลัวน้องแอบกลัวน้องห้ามดู น้องหันหน้าไปหาเพื่อนๆเร็วเฮ้ยตื่นเต้นไหมทำหน้าตื่นเต้นด้วยเฮ้ย
อะไรอะอะไรอะ
อะไรอะ อะไรอะรู้ไหมรู้ยังรู้ยังคะ รู้ยังคะ เอาไหนกระซิบครูอีฟซิน้องคิดว่าเป็นอะไรหันหน้ามาบอกครูอีฟซิ โอ้ย
เอา
ห้ามบอกเพื่อนนะ ไหนใครอยากลองจะโอ้ยเมื่อกี้เห็นหน้าใจแอนไหมคะใจแอนโอ้อย่างนี้เลย เอาขวัญข้าวอยากจับไหมคะโอ้ยน้องนั่งนิ่งมากเลยมา
คิดว่าจะเป็นงู
โอ้ยหนูคิดว่าจะเป็นงูจะใช่งูหรือเปล่านะ โอ้ยหนูก็ไม่รู้อ่ะครูอีฟสงสัยทำรูน้อยไปเพื่อนมือใหญ่
อะไร
อะไรเนี่ย ห้ามบอกเพื่อนนะรู้ยังคะ น้องคิดว่ายังไม่รู้เหรอคะโอ้ยลองจับไปด้วยทั่วสิไม่รู้เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
ไปนั่งนะคะไปนั่งนะคะไหนนะใครเรียบร้อยอีกนะเอาห้องครูเพชรบ้างดีกว่าห้องขอห้องครูเพชรก่อนอ่ะน้องชื่ออะไรคะ โอเคค่ะออกมานี่ให้ห้องครูเพชรได้ลองจับบ้างหนึ่งคน โอ้ยหนูอยากจับบ้างเหรอได้ได้ ห้ามแอบดูเป็นไงคะรู้จักไหมคะน้องคิดว่าน้องรู้จักไหมคะ รู้จักเหรอคะน้องคิดว่าเป็นอะไรคะ โอ้ เพื่อนเดาถูกด้วยนะห้ามบอกใครนะคะห้ามบอกใครนะคะ อ่ะชมพูชมพูมาจับบ้างห้ามแอบมองนะห้ามแอบมองนะว้ายกระโปรงโป๊ะขอปิดกระโปรงก่อนอ่ะน้องลองจับ อุ๊ย
อุ้ย
รู้หรือยังคะข้างในคืออะไร
อะไรอะ
มันลื่นๆเพื่อนบอกว่าเฮ้ยมันลื่น
อะไรอะข้างใน
พอยังคะจะจับอีกไหมว้ายเพื่อนไม่เอาแล้วเพื่อนกลัวแล้วใครอยากจับเอามังกรอยากจับว่ามังกรอยากจับอยากจับไหมคะ ไม่อยากจับเลยเหรอเอาภูผามาภูผาอยากจับ โอเคอยากจับลองนั่งนิ่งๆนะคะ
มังกรไม่เอาแล้ว
ห้ามแอบดูนะโอ้เพื่อนบอกว่ากลัวแล้วไม่กล้าแล้วโอ้ยห้ามแอบดู โอ้ยโอ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ย
ห้ามบอกเพื่อนนะห้ามบอกใคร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  นี่เพื่อนสะดุ้งเลยเพื่อนสะดุ้งเลยเอาอิ่มใจมาอิ่มใจมาอิ่มใจอยากจับมา ขออนุญาตถอดแมสก่อน
ฉี
อ่ะ เด็กๆจับกันทุกคนแล้วใช่ไหมคะลูก เด็กๆคิดว่าข้างในนี้คืออะไรคะ
คิดว่าดอกไม้คิดว่ากระทงคิดว่าเป็นงู
หนูคิดว่าเป็นงู หนูคิดว่าเป็นดอกไม้ หนูคิดว่าอะไรนะคะข้าวปุ้นบอกว่าอะไรนะคะ ข้าวปุ้นบอกว่าเป็นกระทง มังกรว่าเป็นอะไรคะ
ว่าเป็นแมว
มังกรว่าเป็นแมว ไหนใครว่าเป็นอะไรอีกลูก
หนูคิดว่าเป็นเปลี่ยนแล้วหนูคิดว่าเป็นกระทง
แอนบอกว่าเหมือนแอนว่ามันเป็นไม้ อังเปาว่าเป็นอะไรคะ
เป็นไม้
น้องโอ๊คก็บอกว่าเป็นไม้ อังเปาบอกเป็นแมว มันเป็นแหลมๆสุดๆเลย
หรือเปล่า
อ่ะ เด็กๆอยากรู้หรือยังว่าข้างในเป็นอะไร
อยากรู้แล้ว
แต่ว่ามีคนทำลายข้าวของอ่ะ
มัน
หนึ่ง สอง
กระทง
สาม อะไรคะ อะไรลูก
กระทง
ไปนั่งลงให้เรียบร้อยค่ะ
มันไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลยนะ
อันนี้คืออะไรนะคะลูก กระทง
ไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่ ตอนแรกดอกกุหลาบของคุณครูเนี่ยสวยมากเลยนะ แต่ว่าโดนทำลายไปแล้ว เด็กๆจับเข้าไปแล้วเด็กๆบอกว่านุ่มๆใช่ไหมตอนแรก มีคนบอกว่าอุ้ยมันนุ่มๆ แต่พอหลังๆจับแล้วมันนุ่มไหมคะ ไม่นุ่มแล้วเพราะว่าดอกโดนทำลายไปหมดแล้ว
โดนอะไร
วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า
สวยอ่ะ
ส่วนประกอบของกระทงมีอะไรบ้าง
จาก
อ่ะ
ไม่ใช่
มดแดงแรงฤทธิ์ ข้อศอกกายสิทธิ์เอามือกอดอกแล้วก็ลูดซิปปากเด็กๆมาดูส่วนประกอบของกระทง มาดูนะคะว่ากระทงเนี่ยมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรนะคะลูก อะไรคะ ธูปอันนี้คืออะไรลูก เทียน อันนี้คืออะไรคะเนี่ยสีเหลืองๆเนี่ย อะไรลูก ดอกไม้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ใบตอง ใบตองอันนี้เขาเอามาทำเป็นอะไรคะลูก กลีบกระทง กลีบกระทง กลีบกระทงทำมาจากอะไรนะคะ ใบตอง แล้วฐานกระทง นี่ฐานกระทง อันนี้เขาเรียกว่าฐานกระทงที่เราเอากลีบเนี่ยมาเสียบใส่ไว้นะคะ เขาเรียกว่าฐานกระทง ฐานกระทงทำมาจากอะไรเด็กๆรู้จักไหมคะ
ทำมาจาก
ทำมาจากอะไรลูก
เพราะหนูว่าที่เขาตัดมามันก็จะเป็นแผ่นๆ
อ๋อ หนูว่าที่เขาตัดมามันก็จะเป็นแผ่นๆใช่ไหมคะ
มันก็จะเป็นแบนๆ
เขาเรียกว่าหยวกกล้วย
หยวกกล้วย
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 ฐานกระทงทำมาจากอะไรนะคะ หยวกกล้วย กลีบกระทงทำมาจากอะไรนะคะ
ใบตอง
ใบตอง แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ
ดอกไม้
ดอกไม้ แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ ธูป แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ เทียน หยวกกล้วย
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 หยวกกล้วยเราเอามาทำเป็นอะไรคะเนี่ย หยวกกล้วย หยวกกล้วยเอามาทำเป็นอะไรคะ ฮะ ฐานกระทง ฐานกระทง
กระทง
ต่อไป ใบตอง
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 ใบตองเราเอามาทำเป็นอะไรคะลูกเนี่ย เอามาทำเป็นอะไรคะ
กลีบกระทง
ใบตองเอามาทำเป็นกลีบกระทงใช่ไหมคะ ใบตอง ต่อไป อันนี้เทียน
เทียน
เทียน เทียนอันนี้สีอะไรคะลูกเนี่ย
สีขาว
สีอะไรคะ
สีขาว
สีขาว
จริงๆแล้วเขาจะสี
จริงๆเทียนมีสีอะไรบ้างเด็กๆเคยเห็นสีอะไรบ้าง สีส้มหรือสีเหลืองใช่ไหมคะ แล้วก็มีสีอะไรคะ
สีขาว
สีขาว เขาเรียกว่าอะไรนะคะ
เทียน
อะไรนะคะ
เทียน
เทียน แล้วก็มีนี่ที่น้องใจแอนจับโดนใจแอนบอกว่าที่มันแข็งแข็งเหมือนเป็นไม้เลย เขาเรียกว่าอะไรคะลูก
จับว่ามันเป็นแข็งแข็ง
อะไรคะ ธูป ธูป ไม่ได้ยินเลย เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อะไรนะคะ ธูป นี่ธูปนะคะ อันนี้ อะไรนะ
โอ้
ธูปนี่ที่เป็นไม้แข็งๆเขาเรียกว่าธูปต่อไป สีเหลืองเหลืองสีม่วงม่วงแล้วก็ที่โดนทำลายไปหนึ่งอันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะ อะไรนะคะ ดอกไม้ ดอกไม้ ไม่ได้ยินเลยอะไรนะคะ ดอกไม้ มีคนที่จับตอนแรกที่คุณครูให้ลองจับใช่ไหมคะ มีเพื่อนเนี่ยจับโดนดอกไม้แล้วก็ทายถูกด้วยนะว่าข้างในน่าจะมีดอกไม้มีไหมคะลูกมีดอกไม้ไหมคะ มีเก่งมากๆเลย เด็กๆดู อันนี้รูปอะไรคะ กระทงเหมือนกันไหมลูกเหมือนกันไหมคะ เหมือน วันนี้นะคะเรามาเรียนเกี่ยวกับส่วนประกอบของกระทงใช่ไหมคะ ตรงนี้อะไรคะลูก ไม่ได้ยินเลย เทียนเนี่ยที่ลูกศรชี้มาตรงนี้เขาเรียกว่า เทียน ตรงนี้นี่มี3อันตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ไม่ได้ยินอะไรนะคะ อะไรนะคะ มีธูปมีเทียนมีธูปแล้วก็ตรงนี้นี่ลูกศรชี้มาเขาเรียกว่าอะไรคะ นี่ดูลูกศรชี้มาอะไรคะ
ดอกไม้
อะไรคะ อะไรนะคะ ดอกไม้ ต่อไปที่เขาเอามาทำกลีบนี่ที่เขาเอามาทำกลีบกระทงเขาเรียกว่าอะไรคะ อะไรนะคะ ใบตอง ที่เขาเอามาทำฐานกระทงนี่ฐานกระทงตรงนี้ฐานกระทงเขาใช้อะไรมาทำฐานกระทงนะคะลูก ตรงฐานนี้นะตรงฐานอะที่ไม่ใช่ตรงกลีบฐานมันเขาใช้อะไรทำใครจำได้บ้าง อะไรคะเขาใช้อะไรทำคะ หยวกกล้วยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆทำให้เด็กๆนะคะเขียนตามรอยปะพอเขียนตามรอยปะเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงามพอระบายสีเสร็จแล้วให้ไปหยิบอะไรคะ
สัญลักษณ์
หยิบสัญลักษณ์มาติดตรงนี้โอเคไหมคะโอเค